สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ AutoPulse ช่องที่รวบรวมทุกสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจหนึ่งในเครื่องบินรบที่น่าทึ่งที่สุดในโลกอย่าง F สิบห้า E X มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือความล้ำสมัยที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีและประสิทธิภาพที่ไม่มีใครเทียบได้ F สิบห้า E X เป็นการพัฒนาครั้งใหญ่ในตระกูล F สิบห้า โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบห้า ที่มีการอัปเกรดหลายส่วนมันถูกออกแบบมาให้รองรับการรบในยุคอนาคต ด้วยเครื่องยนต์ที่ล้ำสมัยอย่าง General Electric F หนึ่งร้อยสิบ ที่ให้กำลังขับดันสูงสุดเกือบ สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์มันยังสามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่ารุ่นก่อนหน้าด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงกว่าเดิม การตอบสนองต่อคำสั่งรวดเร็วและคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ด้านการประหยัดพลังงานแม้ว่าเครื่องยนต์จะมีพลังมหาศาล F สิบห้า E X ยังถูกออกแบบมาให้ลดการสิ้นเปลืองน้ำมันเมื่อเทียบกับรุ่นเก่า นี่คือหนึ่งในความสำเร็จที่ทำให้มันเหมาะกับการใช้งานในภารกิจระยะไกลและการประหยัดต้นทุน ภายในตัวเครื่องบินมีการจัดวางที่นั่งและระบบควบคุมที่ทันสมัยและสะดวกสบายสำหรับนักบิน พร้อมด้วยระบบ Infotainment ที่แสดงผลข้อมูลการบินอย่างชัดเจน เชื่อมต่อระบบดิจิทัลที่ล้ำหน้าที่สุด เพื่อให้มั่นใจได้ว่าผู้ใช้งานสามารถควบคุมได้อย่างง่ายดาย ด้านความปลอดภัย F สิบห้า E X ไม่ได้มีดีแค่เครื่องยนต์และเทคโนโลยีการบิน แต่ยังมาพร้อมกับระบบป้องกันตัวที่ออกแบบมาให้หลีกเลี่ยงภัยคุกคามจากศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้ F สิบห้า E X เป็นมากกว่าเครื่องบินรบ มันเป็นตัวแทนของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการบินของโลก หากคุณต้องการเห็นรีวิวแบบเจาะลึกเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตาม AutoPulse และพบกันในคลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชม